ร่วมด้วยช่วยกันมีจุดเสี่ยงภัยจุดอันตรายมาแจ้งเตือนกันครับวันนี้ไปกันที่ถนนสาย 36 ก่อนถึงแยกสวนสมเด็จย่าตำบลทับมามุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีจุดนี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งไปติดตามกันครับ ศูนย์ร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดจังหวัดระยองได้รับแจ้งว่าถนนสาย 36 ก่อนถึงแยกสวนสมเด็จย่าตำบลทับมามุ่งหน้าจังหวัดชลบุรีมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครั้งเมื่อได้ลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนหลักที่ใช้เดินทางระหว่างเมืองซึ่งเป็นทางตรงมีผู้ใช้รถใช้ถนนจำนวนมากและเนื่องจากเป็นแยกไฟแดงมีจุดตัดแยกที่ใช้กลับรถรวมถึงสภาพพื้นผิวถนนที่ไม่เรียบทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายแม้คนในพื้นที่จะชินทางชะลอความเร็วทุกครั้งแต่สำหรับผู้ที่ไม่ทันระวังหรือไม่ชินทางจะเจอทั้งรถที่ชะลอกลับรถรวมทั้งรถมอเตอร์ไซค์ย้อนศรจึงทำให้บริเวณนี้เป็นจุดอันตรายอย่างมากร่วมด้วยช่วยกันจึงฝากเตือนผู้ใช้ทางให้เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ยานพาหนะและใช้รถใช้ถนนตามกฎจราจรทุกครั้งครับ ร่วมแจ้งเตือนจุดเสี่ยงภัยจุดอันตรายผ่านร่วมด้วยช่วยกันได้ทางสายด่วน 1677 ติดตามข่าวสารร่วมด้วยช่วยกันได้ที่ Facebook ร่วมด้วยช่วยกันเว็บไซต์ rd1677.com Twitter ร่วมด้วยช่วยกันและแอปพลิเคชัน mRescue ร่วมด้วยช่วยกันดาวน์โหลดได้บนสมาร์ทโฟนทุกระบบครับ